สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 64 นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนนะคะ จากของช่องเรานะคะ กดกระดิ่งนะคะ ไว้ด้วยก็ดีนะตัวเอง โอเค เราไปดูกันนะคะพิจิกจ๋าพิจิกเดือนนี้นะคะ ได้ไพ่ประจำตัวเป็น1ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นด้วยนะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นความคิดใหม่ๆ สิ่งดีๆนะคะ ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะ แต่ว่ามันน่าจะออกไปในลูปของการกระทำมากกว่านะคะ หรือไม่นะคะในช่วงนี้คุณรู้สึกมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาจริงเอาจังกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เอาจริงเอาจังกับคนรักของคุณมากๆก็ได้นะคะ แล้วก็คุณรู้สึกเหมือนคุณมีความมุ่งมั่น ความตั้งมั่นอะไรบางอย่างเนาะ คุณรู้สึกเหมือนแบบคุณทำออกมาได้เต็มที่มากๆนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะ โอเคค่ะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะพิจิกบอกเราว่าอะไร Queen ถือไม้เท้า The Hangman The Hierophant นะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็ตามมาด้วย The World บางคู่บางท่านดีลกับชาวต่างชาติหรือไม่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ แต่ต่างชาติเด่นนะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ บางคนนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ มีบางความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่วนเวียน วนเวียนในที่นี้คือแบบลูปพลังงานแห่งความคิดมาก พลังงานแห่งการปล่อยวางนะคะ ไม่อยากที่จะคิดเยอะ ไม่อยากที่จะคาดหวัง แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันหายไปหรือมันขาดตอนไปก็เหมือนเป็นรันนะคะ เหมือนสายพานอะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะน็อตตัวไหนเครื่องจักรตัวไหนเสียเราก็แค่ซ่อมมัน และทำให้ความสัมพันธ์นะคะ เราสามารถดำเนินไปต่อ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ ดูจากไพ่แล้วก็ยังจะมีความแบบ ไม่ได้คาดหวัง มีความคิดมากบางครั้งในความสัมพันธ์ เชื่อว่าทุกคนต้องมีนะคะ แต่ว่าสถานการณ์คือยังไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะ ยังคงอยู่ในลูปที่แบบ เอ้ย เอาอยู่ เอาไหวนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ หรือบางคู่อาจจะมีความต่างได้นะคะ ต่างในที่นี้คืออาจจะเกี่ยวเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิต หรือบางทีคืออยู่ต่างกัน อยู่ห่างกันมากจนเกินไปก็ได้ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาค่ะชาวราศีพิจิกขอดูความรู้สึกของคุณหน่อยนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อคู่ของคุณนะคะ Temperance ค่ะ บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีธนูลัคนาธนูวันนี้ 5 ถ้วยขายดีมากๆเลยนะคะ 5 ถ้วยมาเกือบทุกคลิปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตามมาด้วย The Chariot ค่ะ Chariot ราศีกรกฎนะคะ เป็นไพ่พลังงานในตัวของคุณเองนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกเหมือนแบบ คุณมีความเสียใจลึกๆนะคะ ให้กับคู่ของคุณยังไงไม่รู้ ความเสียใจครั้งนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบน้อยอกน้อยใจนะคะ มีความลังเลใจ แล้วก็มีความรู้สึกที่แบบ มันเซนซิทีฟนะ มันอ่อนไหวง่ายนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณค่อนข้างที่จะนิ่งขึ้นนะคะ หรือไม่คุณไม่ค่อยอยากที่จะมีปัญหากับคู่ของคุณสักเท่าไหร่ เพราะคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณเหนื่อย คุณต้องพยายาม balance ชีวิตตัวเองกับหลายๆอย่างกับหลายๆเรื่องนะคะ คุณเลยปล่อยวางนะ ไม่ได้คาดหวังอะไร ใช้ชีวิตแบบโอเคไปด้วยกันได้ก็ไปไปด้วยกันไม่ได้อะค่อยคุยกันว่าควรจะเอายังไงแต่การที่คุณมองของคุณในคู่ของคุณในช่วงนี้นะคะมุมมองของคุณ คุณรู้สึกเหมือนแบบเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจอะไรก็ไม่รู้สิอาจจะเป็นเพราะความไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของคุณค่ะพิจิกขอดูหน่อยนะ9เหรียญ5ดาบ7ไม้เท้า3ไม้เท้าไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครเลยเนาะช่วงนี้5ไม้เท้าบางคู่บางท่านอยู่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะคุณเรียนรู้ที่คุณจะไม่พยายามยึดติดกับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้นะคะชาวราศีพิจิกนะ คุณค่อนข้างมีความเหนื่อย นะคะมีความเหนื่อยมีความรู้สึกเหมือนแบบความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะ ยาก เข้าถึงยากเข้าใจยากเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็สับสนคุณก็เหนื่อยเหมือนกันในฝั่งของคุณเนี่ยสถานการณ์คือคุณรู้สึกเหมือนคุณทำอะไรก็เหมือนไม่ดีไปซะทุกอย่างพยายามทำให้ดีก็กลายเป็นไม่ดีพยายามทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นก็กลับกลายเป็นเหมือนแบบ มันไม่ถูกใจอ่ะมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ต้องมานั่งน้อยใจหรือว่ามานั่งถามตัวเองตลอดเวลาว่าฉันอยู่ตรงนี้ทำไมฉันทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรนะคะยังไงใจเย็นๆเดี๋ยวเรามาดูไพ่ในฝั่งของคู่ของคุณก่อนนะคะ ขอพลังงานนะคะดู พลังงานไพ่นะคะของคู่ของคุณชาวราศีพิจิกค่ะ The Tower เห็นไหมมันเหมือนมันเป็นแรงกดดันต่ำๆนะคะที่คุณส่งไปหาคู่ของคุณนะคะช่วงนี้เขาแลดูเหมือนฟาดงวงฟาดงาหรือว่ามีอารมณ์มีโทสะบางอย่างที่ โอ้รุนแรงอยู่นะคะให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันใหญ่โตด้วยนะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ1ถ้วยค่ะตามมาด้วยนะคะควีนถ้วยบางคู่บางท่านอยู่กับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะหรือไม่อาจจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะไพ่บอกว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณก็คือเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณมีความแบบ มากมายนะคะแต่ดูเหมือนแล้วเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เขาอาจจะมีสภาวะที่นิ่งไป เพราะเขามีความรู้สึกว่าแบบ มันถึงจุดหนึ่งที่เขาต้องมานั่งทบทวนว่าความรักครั้งนี้เขาจะเอายังไงดีนะคะมันน่าจะมีน้ำตามากกว่ารอยยิ้มหรือเปล่านะคะในช่วงนี้นะเขารู้สึกเหมือนว่าคุณก็อาจจะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็อาจจะมีความกดดันมีแรงกดดันอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนบางทีเขาอึดอัดนะคะให้ระมัดระวังแรงกดดันที่เราตั้งใจหรือเราไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่จะทำให้ความรักมีปัญหานะคะสถานการณ์ในฝั่งเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ สถานการณ์ในฝั่งของคู่ของคุณ The Hierophant ตามมาด้วย 6 ถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญอย่าเพิ่งคาดหวัง ว่าทุกๆอย่างจะเลวร้ายขนาดนั้นนะคะ ถ้าทะเลาะกันถล่มกันมีโอกาสที่จะกลับมาพูดกลับมาคืนดีกันค่อนข้างที่จะสูง มีการทำอนาคต คือคู่ของคุณเอาง่ายๆนะคะ ชาวราศีพิจิกเขาเป็นคนที่แบบช้าๆแต่มั่นคงนะคะ เติบโตแต่มั่นคง แต่คุณเหมือนคุณใจร้อน คุณจะวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้นะพิจิก พิจิกต้องทำอะไรแบบอย่าวู่วามนะคะ คนคนนี้มีความคิดถึงคุณในระดับที่แบบเฮ้ยมันเคยหวานชื่นหรือไม่คู่ของคุณอาจจะมีความต่างของความสัมพันธ์หรืออายุหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความรู้สึกเนาะที่มัน เหมือนต่างฝ่ายต่างรู้สึกไปเองว่าเขาให้คุณเท่านี้คุณตอบกลับเขาไม่ได้ถึงครึ่งที่เขาให้คือบางความสัมพันธ์มันก็ไม่ควรที่จะมาเปรียบเทียบอะไรกันนะคะ ใจเย็นๆนะคะ กิฟมีความรู้สึกอีกว่านะ ความรักมันจะสมานฉันท์กันดีขึ้นนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจ มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโอเคขึ้นนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ทั้งพลังงานในฝั่งคุณและฝั่งเขานะพิจิกนะ เอาคำนะคะ 8 ใบบอกอะไรพวกคุณบ้างนะคะ10 ถ้วยนะคะ 9 ไม้เท้าแล้วตามมาด้วย 10 ดาบนะคะ โอ้หนักหน่วงนะคะ เป็นเดือนที่หนักหน่วง มีทั้งดีและร้ายสลับกันนะคะ แต่ดูแล้วลึกๆในใจเขาก็ยังคงแบบคีปคุณไว้ในความสัมพันธ์ที่ยังเสียไปหรือจากกันไปไม่ได้นะคะ ปัญหาเดิมๆยังอยู่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาจะหมุนอะไรคะ บางคู่นะคะ อันนี้ขออธิบายในสถานะที่ว่าเฮ้ยบางคู่บางท่านมีโอกาสที่จะหายกันไปจบกันไปชัดเจนขึ้น10ดาบนะคะ ไปต่อไม่ได้ปัญหาเรื้อรังนะคะ ต่อให้ไปต่อด้วยกันได้แต่ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกบางอย่างมันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมเพราะขึ้น Wheel of Fortune คือมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ แรงกดดันกิบย้ำมาแล้วนะคะ แรงกดดัน ชัดเจนมากๆนะคะ จะทำให้ต่างฝ่ายต่างที่จะต้องแบบ สูญเสียความเป็นตัวเองนะคะ หรือไม่จะต้องพูดจาหรือมีการกระทำบางอย่างที่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งทางตรงและทางอ้อมยังไงฝากไว้ตรงนี้นะคะ มีทั้งจบและไม่จบ มีทั้งดีขึ้นและไม่ค่อยดี แล้วสถานการณ์นี้จะผ่านไปด้วยดีได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้รับแรงกดดันอะไรแรงๆ หรือ การที่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเรานะพิจิกนะ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปหมดนะคะ และเราจะต้องทำให้ได้นะ ไม่ต้องคิดมาก อยากจะให้เขาเป็นยังไง ให้เขาเต็มใจที่จะทำให้เราดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ มาดูในลูปของคนโสดกันนะคะ คนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ ตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง โซเชียลมีเดียชัดเจนนะคะทำบุญเข้าวัดเจอแน่นอนนะคะ The Hierophant คนคนนี้อาจจะอยู่ในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้เช่นเดียวกันนะคะ 8 ไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงอะไรที่แบบพุ่งเข้ามาหาเรานะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาหาเรานะคะจากโซเชียลมีเดียนะได้อย่างชัดเจนนะ และดีไหม เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ดีในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางพักผ่อนนะคะ มาพบมาเจอกันก็ได้ เหมือนเขาถูกใจเราเลยอะเหมือนเราเป็นคนดี แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบเอ้ย เหมือนเราเข้าถึงเขาง่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณนะ คุณอย่าเพิ่งไปตั้งแง่นะ <laughs> ก็พยายามพูดคุยหรือศึกษาดูใจกันก่อนก็ได้ เหมือนเขาเพิ่งจะเลิกกับแฟนหรือเปล่านะคะ ถึงให้ตัวเราเองนั่นแหละนะคะ เพิ่งที่จะได้status โสดมาหมาดๆเลยนะ ยังไม่ได้ที่อยากที่จะ commit อะไรรวดเร็วขนาดนั้นนะคะ ยังคงที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับใครไปเรื่อยๆก่อนนะ ยังคงเป็น9ถ้วยนะคะ ที่ยังลั้นลานะ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก่อนนะคะ หรือไม่นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานของคุณได้ด้วยนะพิจิกนะ เป็นคนที่แบบอาจจะเจอกันในที่ทำงานก็ได้นะคะ โอบ หล่น <laughs> แล้วก็10ดาบเนี่ยบ่งบอกหมายถึงบางทีความสัมพันธ์เนี่ยคุณต้องปล่อยวางเรื่องราวในอดีตบ้างนะคะ ถ้าคุณยังคงโฟกัสนะคะ อยู่แบบเดิมๆ ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ คุณไม่มีความที่จะมีความสุขได้นะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆ ใจร่มๆนะ และเดือนนี้จะเป็นยังไงอีก <laughs> คือใครเข้ามาปุ๊บคุณสืบหมด คุณส่องหมดเลยอะ ปากบอกไม่สนใจแต่ในใจส่องไปแล้วนะคะ ครึ่งเฟซอะไรแบบนี้นะคะ 6ถ้วยนะคะ บ่งบอกหมายถึงคนรักเก่านะคะ คนรักเก่ามาไหม โอเค คนรักเก่านะคะ อาจจะมีการวนๆเวียนๆกลับมาพูดคุยนะคะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหม กิ๊บว่าความสัมพันธ์มันดูดีขึ้นนะ แต่ถามว่าควรจะจริงจังไหม ยังไม่ควรจริงจังนะคะ ควรปล่อยไปก่อน ใครกลับมา คีปไว้ ใน connection อะไรก็ตามแต่เป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่แบบสามารถแบบปรึกษาเรื่องราวบางอย่างซึ่งกันและกันได้ อันนี้ก็น่าสนใจนะ ไม่น่าจะแบบ ถ้าคู่ไหนที่เลิกกันดีเนาะ ก็ยังสามารถวนๆเวียนๆกับแฟนเก่าได้อยู่เหมือนกันนะคะ หรือไม่ในช่วงนี้คุณได้พบเจอกับคนที่แบบเก่งมากๆนะคะ ทำงานหลากหลายอาชีพนะคะ เป็น The Magician เป็นคนทำงานด้านภาษาได้ด้วยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับพวกคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ มันมีความเศร้าเสียใจอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนคุณพยายามเต็มที่แล้วนะคะ การสูญเสียนะ บางอย่าง บางทีสูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสียความเป็นตัวของเขาไปนะคะ ให้ระมัดระวังนะ เดือนนี้น่าจะเป็นฮาโลวีนที่แรงสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ บางคู่สะบั้น บางคู่แรง บางคู่ร้อนใส่กัน ให้ระมัดระวังแรงกดดัน อย่าลืมนะคะ ในช่วงนี้เบาได้เบาเย็นได้เย็นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กิ๊บต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ